สวัสดีครับ พบกับช่างฟาร์มได้ที่ช่อง Farmmerz DIY One Hand Story นะครับ วันนี้นะครับช่างฟาร์มจะพาทุกท่านนะครับ มาแกะสลักกระจกนะครับ พอดีนะครับช่างฟาร์มได้ ออเดอร์นะครับมาจากสถาปนิกท่านหนึ่งนะครับ ที่กำลังออกแบบบ้านอยู่นะครับ แล้วเขาอยากจะได้ กระจกแกะสลักนะครับ เลยติดต่อช่างฟาร์มมา ซึ่งนะครับช่างฟาร์มก็จะทำนะครับลวดลายในกระจกนะครับ แกะสลักกระจกไปให้สถาปนิกท่านนี้ดูนะครับว่า จะส่งงานมาให้ช่างฟาร์มทำหรือเปล่านะครับ ซึ่งนะครับช่างฟาร์มได้แกะสลักไปแล้วแค่แผ่นเดียวนะครับ แค่เอาไว้หน้าร้านแล้วก็งานอื่นๆนะครับ แต่ว่าส่งไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะครับ ก็จะมี แกะไว้ที่หน้าร้านเท่านั้นเอง ก็จะมีเป็นกระจกเงานะครับ ที่แกะไว้หน้าร้านนะครับ ก็จะเป็นกระจกเงาอย่างเงี้ยครับผม เขียนคำว่านะครับ แกะสลักกระจกนี่ด้านหลังนะครับ ก็คือว่านะครับ เป็น ทำบล็อกนะแกะโดยการใช้สติกเกอร์นะครับ ใช้สติกเกอร์นะครับทำเป็น mirror ด้านหลังนะครับ เป็น แบบสะท้อนแล้วค่อยแกะตัวประหลอดออกนะครับ ก็สติกเกอร์ก็ไม่ต้องแกะออกก็ได้นะครับ ข้างหลังนะครับ เวลาแกะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับนี่อย่างเงี้ยซึ่ง ช่างฟาร์มนะครับ ให้ น้องสาวนะครับออกแบบให้นะครับ เป็น โลโก้สโมสร ทีมฟุตบอลนะครับ แล้วก็โลโก้ร้านของช่างฟาร์ม แล้วก็โลโก้ของจอห์นนี่วอลเกอร์นะครับมานะครับ ก็ให้น้องสาวออกแบบแล้วก็ไปที่ร้านตัดนะครับ สั่งตัดทั้งหมดนะครับ9แผ่นนะครับ แต่เสร็จนะครับ ตอนนี้เสร็จแค่2แผ่นเพราะว่าสั่งไปเมื่อวานแล้ววันนี้ ไปนั่งตามงานเอาเขาบอกว่าขอ2แผ่นมาก่อน เพราะว่า บ่าย 4 โมงเย็นนี้ช่างฟาร์มต้องถือนะครับ ชิ้นงานนะครับไป ให้สถาปนิกดูนะครับว่างานโอเคหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคุยกับเขาไว้ว่า8แผ่นถึง9แผ่นนะครับ แต่ละแบบนะครับก็จะมีนะครับโลโก้สโมสรนะครับ โลโก้ร้านของช่างฟาร์มเองนะครับ โลโก้จอห์นนี่วอลเกอร์วันนะครับโลโก้ ยี่ห้อรถโตโยต้าฮอนด้าอีซูนะครับมิตซูนิสสันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นลายดอกบัวนะครับ ดอกไม้นะครับ ลายปลาคราฟนะครับ แล้วก็เป็นม้ามงคลนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับ ซึ่ง นะครับ ช่างฟาร์มนะครับ ได้เตรียมงานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เตรียมงานไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นการแกะด้านหน้านะครับแกะด้านหน้านะครับ ถ้าเป็น mirror ก็คือแกะแล้วปุ๊บแล้วค่อยใช้อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเริ่มทำการแกะนะครับแกะโดยใช้การยิงทรายนะครับผมโดยใช้การยิงทรายอันนี้แบบที่หนึ่งครับตัวข้างบนก็คือโลโก้ร้านของช่างฟาร์มเองนะครับ One Hand Story นะครับตัวข้างล่างก็จะเป็น Johnnie Walker นะครับผม ส่วนงาน ชิ้น อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับ จะเป็นลักษณะการนะครับลอกสติกเกอร์นะครับ สองแบบนะครับอันนี้แบบหนึ่งแบบสองแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือจะลอก นะครับแบบนี้นะครับใช้ได้ทั้งสองแบบครับอยู่ที่ผู้ สั่งงานเขาต้องการแบบไหนนะครับก็จะทำไปให้ดู2แบบก็คือว่าการดึงสติกเกอร์ออกจะให้เหลือตัวหนังสือหรือว่าเลาะตัวหนังสือออกหรือไม่เอาตัวหนังสือให้มัน cover แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะมีนะครับแมนยูนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลนะครับเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลนะครับผม โอเคพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวช่างฟาร์มจะเตรียมนะครับตู้ยิงทรายนะครับว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับเพราะว่าการแกะสลักกระจกกับการ แกะสลักหินแกรนิตก็คล้ายๆกันนะครับแต่ใช้หัวยิงที่ ใหญ่กว่านะครับถ้าจะแกะ พ่นยิงทรายอะไรมอไซค์หรือว่าชิ้นงานที่เป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมก็จะใช้รูที่เล็กนะครับประมาณ 4.5 มิลนะฮะถ้า แกะใหญ่ๆนี้ก็จะใช้รูที่ใหญ่หน่อยครับกันสติกเกอร์ฉีกนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ต้องเตรียมอะไรบ้างครับผม โอเคครับตอนนี้ช่างฟาร์มอยู่หลังตู้ทรายของช่างฟาร์มนะครับกำลังจะเตรียมชิ้นงานใส่ตู้ทรายนะครับตอนนี้ช่างฟาร์มได้เปิดลมไว้แล้วนะครับแล้วก็เปิดไฟในตู้นะครับผม ก็ นะครับโอเค ก็เมื่อเช้านะครับเพิ่งพ่น แคร้งมอเตอร์ไซค์ไปนะครับทำความสะอาดนะครับก็ ฐานออกก่อนครับ ชิ้นงานของ ช่างฟาร์มก็จะเป็นชิ้นที่ยาวหน่อยนะครับก็คือว่าอันดับแรกก็คือจะต้องมีฐานวางนะครับให้มั่นคงนะครับ กวาดทรายนะครับลงบ่อนะครับ ทรายลงบ่อ ทีนี้ ก็ ตรวจสอบนะครับตรวจสอบหัวพ่นทรายนะครับ ให้เป็นขนาดที่เหมาะกับงานของเรานะครับ ช่างฟาร์มจะไม่ค่อยใช้หัวใหญ่เท่าไหร่นะครับจะใช้หัวที่ หัวไม่ค่อยใช้หัวเล็กนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับจะเอาหัวกลางๆก็คือหัวที่เคยพ่นงานพวกเหล็กไปแล้วนะครับแล้วมันบานขึ้นพอประมาณนะครับ ช่างฟาร์มจะใช้หัวประมาณ 5-6 มิลนะครับประมาณนี้ อันนี้คือหัวที่กำลังจะเปลี่ยนออกนะหัวมันเล็กลงอันนี้คือหัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ขนาดไม่ต่างกันมากครับผม เช็คนะครับมีอะไรอุดตันในปืนทรายเราหรือเปล่านะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมก็ ช่างฟาร์มจะนำชิ้นงานใส่เข้าไปนะครับ เป็นกระจกนะครับต้องคำเบาๆนะครับผม ก็ ปรับไฟนะครับให้ส่องใส่ชิ้นงานนะครับ โอเคแล้วครับผมก็จะปิดตู้ หลักสำคัญก็คือว่าแมสต้องใส่นะครับตลอดนะครับเพราะว่าฝุ่นของทรายเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ใส่นะครับก็อาจจะเจ็บคอได้นะครับตอนเย็นมานะครับผมตอนเย็นเจ็บคอแน่นอนนะครับผม ทีนี้ เดี๋ยวช่างฟาร์ม จะยิงทรายให้ดูนะครับ ก็ ช่างฟาร์มแกะสลักเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอปิดนะครับ ตู้ เครื่องดูดฝุ่นแป๊บนึง โอเคครับ เสร็จแล้วครับทั้ง2ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวช่างฟาร์มเปิดตู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากลอกสติกเกอร์ออกแล้วนะครับ จะสวยงามแค่ไหนนะครับผม ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการแกะสลักกระจกนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ครับก็ จะล่องจะลึกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าช่างฟาร์ม รีบๆแกะแล้วก็ ใส่หัว พ่นใส่แล้วก็ย้ำอยู่กับที่เยอะไปหน่อยก็ลึกแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็สำหรับการแกะกระจกนะครับ มีข้ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า นะครับ ถ้าแกะ แค่ถากๆบางๆไปเนี่ย ฮะก็จะเห็นเป็นรอยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าแกะลึกลงไปนะครับ จะเอาไว้สำหรับการลงสีด้วยนะครับ การลงสีนั้นหมายถึงว่าใช้กาแอร์บัสนะครับ ค่อยๆพ่นนะครับ ลงสีนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นกระจกขนาด 5 มิลนะครับผม ขนาด 5 มิลแล้วก็ นะทำการแกะนะครับ2แผ่นนี้ถ้าแกะแบบถากๆเฉยๆนะครับแค่ให้เป็นลายเฉยๆนี่ก็ใช้เวลาแผ่นหนึ่งไม่ถึง10นาทีนะครับ10นาที5นาทีนะครับแต่ถ้าให้ล่องลึกหน่อยก็ต้องพ่นแล้วหยุดนะครับแล้วก็ดูนะครับก็ใช้เวลาประมาณแผ่นละประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ก็ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับถ้าอยากอ่านนะครับนี่โลโก้ร้านช่างฟาร์มนะครับ ถ้า เราแกะแบบ mirror นะครับก็คือสะท้อนอีกด้านหนึ่งนะครับกับด้านนะครับผม จะเป็นอย่างเงี้ย นี่นะครับ นี่ครับก็จะเป็นน้องสาวออกแบบให้นะครับก็จะเป็นรูปเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ Farmer นะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับ One Hand Story นะครับ DIY Monologue นะครับอันนี้น้องออกแบบให้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับดูอีกรูปนี่ Johnnie Walker นะครับผม ตัวนี้จะเอาไป present นะครับ present งานนะครับให้ลูกค้านะครับที่เป็นสถาปนิกนะครับ เขาอยากได้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ แล้วก็กราบนะครับกราบขอบพระคุณงามๆครับสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็แชร์คลิปแล้วก็คอมเมนต์ให้ช่างฟาร์มนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับโลโก้แมนยู นะครับ ลิเวอร์พูลอาร์เซนอล เชฟนะครับนี่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าร่องก็ลึกพอสมควรนะครับแกะอย่างเงี้ย นะครับผม ก็จะมีแกะแบบโลโก้แบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้เชลซีนะครับจะต่างกันนะครับที่สติ๊กเกอร์ด้านแกะนะครับ ก็พลิกด้านให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับสวยๆเลยครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นะครับก็ ที่เหลือก็คงจะต้องตัดกระจกออกนะครับแล้วก็ ทำกรอบนะครับกรอบไม้หรือว่ากรอบอลูมิเนียมนะครับใส่สวยๆห้อยนะครับหรือว่าทำเป็นกรอบเสร็จแล้วครับผม ก็ อาจจะทำบางหลังนะครับเป็นสีดำนะครับหรือนะครับใส่ไฟด้านหลังก็สวยเป็นเหมือนกันครับเอาไว้ตกแต่งบ้านนะครับตกแต่งร้านนะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับสำหรับการแกะกระจกนะ สองแผ่นครับแค่2แผ่นครับวันนี้ก็คือหลังจากนะครับเดี๋ยวไล่ขั้นตอนให้ฟังก็คือเราอันดับแรกเรากำหนดขนาดกระจกก่อนนะครับ กำหนดขนาดกระจกให้ได้นะครับแล้วก็ ทำแบบขึ้นมาให้พอดีกับ ขนาดกระจกหรือว่าเราจะทำแบบก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า <coughs> ไอ้ ตัวกระจกเนี่ยบางทีโลโก้ที่เราทำไปเนี่ยบางที เขาเรียกอะไรสัดส่วนมันไม่ได้นะครับสเกลมันไม่ได้นะครับต้องยืดให้มัน พอดีนะครับไม่ใช่ยืดบนยืดล่างต้องยืดมุมให้มันออกมันจะออกมาพอดีแล้วก็สเปคงานบางด้านจะได้บางด้านอาจจะไม่ได้ระยะที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวนะครับก็ เอาไปให้ร้านสติกเกอร์แกะให้นะครับแล้วก็ให้เขาติดให้นะครับรีดดีๆนะครับแล้วค่อย มาไล่นะครับไล่ออกว่าเราจะแกะตรงไหนนะครับจะแกะตรงไหน เราอยากแกะตรงนี้เราก็แกะเราก็เอาสติกเกอร์ช่วงนี้ออกนะครับแล้วเราก็พ่นแค่นั้นเองครับผมหลังจากนั้นนะครับทำการลอกสติกเกอร์ออกนะครับ ทำการแกะสลักโดยการยิงทรายบางท่านอาจจะกัดกดนะครับแต่ว่าช่างฟาร์มไม่เคยทำนะกัดกดนะเคยทำแต่ยิงทรายนะครับกัดกดเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเจอนะครับ แล้วก็ ยิงทรายเสร็จลอกสติกเกอร์ออกนะครับ ใช้น้ำแฟบนะครับหรือว่า น้ำยาล้างจานก็ได้ผสมน้ำแล้วก็ หรือน้ำยาเช็ดกระจกก็ได้ครับมาเช็ดแล้วก็คัตเตอร์ค่อยๆลูด กาวออกนะครับค่อยๆลูดกาวออกก็จะออกมาสวยงามนะครับสวยงามแน่นอนครับแน่นอนก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ให้ช่างฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ถ้ามีผู้ที่สนใจนะครับอยากแกะสลักกระจกนะครับไว้ประดับร้านนะครับ ประดับบ้านนะครับ ก็จะมีนะครับช่างฟาร์มก็จะทำเป็นรูปม้ามงคลนะครับแล้วก็ปลาคาร์ฟมงคลนะครับปลา8ตัวม้า8ตัวนะฮกลกซิ่วนะครับเทพเจ้ากวนอูนะครับจะทำหลายอย่างเลยครับพระพุทธรูปอย่างเงี้ยครับพระต่างๆนะครับที่เป็นเกจิอาจารย์นะครับสั่งเข้ามาได้นะครับแล้วก็ทำนะครับ แล้วก็ช่างฟาร์มจะจัดการทำให้นะครับแล้วก็จัดส่งให้นะครับแพ็คดีๆนะครับทำเป็นกล่องไม้นะครับแพ็คเข้าไปนะครับแล้วก็ยัดใส่กล่องส่งได้นะครับโอเคนะครับสวยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมนี่คือวิธีการยิงทรายนะครับแกะสลักกระจกด้วยการยิงทรายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจนะครับให้ช่างฟาร์มนะครับขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีงานถ้าร้านสติกเกอร์นะครับเขาทำเสร็จอีกเดี๋ยวช่างฟาร์มจะเอาคลิปมาลงให้ดูอีกว่าความสวยของดอกไม้เป็นยังไงความสวยของปลาคาร์ฟเป็นยังไงนะครับ ที่ช่างฟาร์มแกะออกมาแล้วมันจะออกมาสวยเหมือนในรูปหรือเปล่าหรือ คำคุยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าช่างฟาร์มทำได้สวยหรือเปล่านะครับก็ช่วงแกะสลักนะครับก็จะนานนิดนึงช่างฟาร์มก็จะเร่งเวลาให้มันเร็วขึ้นคือไม่มีอะไรเลยคือแค่พ่นทรายให้มันโดนล็อกนะครับที่ เราแกะไว้เท่านั้นเองนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็ ช่างฟาร์มจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกท่านได้ดูอีกนะครับฝากด้วยนะครับว่าถ้าท่านใดนะครับต้องการที่จะ สั่งแกะสลักนะครับ แบบไหนนะครับ อย่างไรนะครับ หนาเท่าไหร่นะครับ รูปอะไรนะครับ ฝากนะครับ Facebook ของช่างฟาร์มนะครับ นอเณร ไม้หันอากาศ ชอช้าง นอหนูพอพานนะครับ นามสกุลนะครับ นอหนูพอพาน สอสารารอเรือสระอีนะครับ อ่านว่านัชนพนพศรีนะครับ ก็คือ Facebook ส่วนตัวของช่างฟาร์มนะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับ และเบอร์ไลน์เนี่ยเป็นอันเดียวกันนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับ หรือจะ ค้นหาเบอร์โทรนะครับ แล้วก็แอดไลน์มาถามได้นะครับผมราคานะครับเป็นกันเองครับ ราคาไม่สร้างตึกครับผม เพราะว่าเคยเห็นพี่นะครับที่เป็นช่างกระจกนะครับ ไปแกะสลักรูปมังกรให้บ้านของ คนจีนอยู่ นะครับ คนจีนฮ่องกงอยู่คนหนึ่งนะครับ ไปแกะสลักนะครับ60นะคูณเมตรยี่นะครับ3บานนะครับ ตก 12,000 ผมว่าโอ้ราคามันสูงไปนะ ทำกับช่างฟาร์มช่างฟาร์มราคาไม่สูงขนาดนั้นนะครับ เบอร์โทรนะครับกับเบอร์ไลน์นะครับ 0996721789 นะครับ สนใจนะครับสอบถามเข้ามานะครับ แกะสลักนะครับ งานป้ายนะครับอะคริลิกนะครับ งานป้ายสแตนเลสแกะสลักนะครับ กระจกแกะสลัก หินแกรนิตกระเบื้องแกรนิโต้นะครับพาร์ทวูดนะครับ หรือจะเป็น ป้ายไม้นะครับ แกะสลักก็มีนะครับ ยิงทรายอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ ยิงทรายอลูมิเนียมนะครับ ทำได้หมดเลย รวมถึงเฟอร์นิเจอร์นะครับในร้านนะครับ ที่เอาไว้ตกแต่งร้านหรือว่าท่านใดเปิดร้านอยากต้องการเฟอร์นิเจอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ก็มีหลายงานนะครับที่ช่างฟาร์มทำที่อยู่นี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวช่างฟาร์มจะทำคลิปดีๆมาให้ทุกท่านได้ดูอีกนะครับกราบขอบคุณครับ